สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะบก.ตู่อยู่ที่ Honda Safety Driving Center นะครับสุขาภิบาล 3 นะครับ ซึ่งในวันนี้ที่บก.ตู่มาในช่วงเย็นเนี่ยต้องบอกว่ามาร่วมกิจกรรม Honda Night Cross ครับ ซึ่งด้านหลังของบก.ตู่นั่นก็คือรถที่จะให้เราทำการเลือก แล้วก็จะ ลงไปทำการขับขี่แบบ Night Cross นะครับของศูนย์ฝึก ขับขี่แห่งนี้นะครับ แน่นอนครับเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เคยจัดมาแล้วนะ แต่ว่าครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ เพื่อที่จะให้เราสื่อออกไปว่า การฝึกในรูปแบบ Night Cross นั้นจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งนี่ก็คือรถที่จะให้เราเลือกลงไปทำการขับขี่ในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาประมาณ เกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับโอ้โหคันไหนดีละเนี่ยคันไหนดีละเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากมาย ทั้งรถมีเกียร์ทั้งรถออโต้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ทางด้านหลังนะครับครูฝึกก็เริ่มเตรียมตัว standby แล้วนะครับสำหรับการขับขี่แล้วก็การ training พวกเรานะครับว่าไอ้ Night Cross เนี่ยเขาจะสอนในรูปแบบไหน ซึ่งแน่นอนว่า เราจะต้องมาทำการเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะบอกกับเพื่อนๆได้ว่า Night Cross ของ Honda นั้นเขาฝึกอะไรกันบ้างนะครับ ผมแน่นอนครับก่อนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็จะมีการตรวจนะครับ ก่อนที่จะเข้าร่วมครับ โดยทีมงาน PR ที่สวยที่สุดในประเทศไทย นี่
อุ้ยทำหน้าไม่ถูกเลย
ทำนั้นไม่ถูกนะใส่แมสนี่ยิ้มแบบฉีกออกมาทะลุแมสเลยนะครับ นี่ครับเป็นจุดนะครับ นี่ ครับผม
จะส่งซิกกับอาจารย์บอยนะครับ1 2 3ชมได้นะครับ นะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการเตรียมตัวนะครับ ของครูฝึกที่จะลงไปสาธิตก่อนเลยนะครับ เริ่มมืดแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับ โอ้ ไฟนี่อาบแบบทั่วแท็กเลยนะครับ โอ้นี่เขาเริ่มวอร์มให้เราดูแล้ว เอาพูดเลยนะเนี่ย ว่าถ้าเผื่อไฟแยงตานะบอกได้เลยเดี๋ยวปรับให้นะครับเพราะกิจกรรมจะเริ่มประมาณเดือนมีนาเนี่ยครับ โอ้โห บก.ตู่ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ ตอนแรกไว้ขี่ออโต้นะครับโดนพี่ๆเอาไปหมดแล้วนะครับ ช้า <laughs> ชุดแรกก็เราให้ลองจากรถเล็กนะครับ ก็คือ CB 150นะครับนี่อ้าวนี่ก๊อฟไลดิ้งนี่ นะครับว่าวันนี้ตู่กับก๊อฟก็เป็น CB 150R ครับ เตรียมตัวก่อนเลยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเอาบรรยากาศไปฝาก ครับผมเป็นไงบ้างฮะบรรยากาศ Night course นะครับที่บก.ตุมาสัมผัสนะฮะต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็นแบบ basic เริ่มต้นจริงๆนะแต่ก็เป็นคอร์สที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการ safety เมืองไทยที่แต่ก่อนเนี่ยเราจะจัดกัน ในรูปแบบกลางวันนะมันก็จะร้อนนิดนึงอันนี้มันเหมาะเลยกับการที่แบบเวลาเลิกงานหรือว่าเป็นคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์จริงๆนะเลิกงานเสร็จแล้วมาขี่เล่นมาฝึกทักษะกันที่นี่เขาก็พร้อมนะ ตั้งแต่ 5:30 ถึง สองทุ่มครึ่ง ถ้าเผื่อว่าใครสนใจนี่ผมว่าเชียร์เลยก็ดูดิเนี่ยคือเนรมิตอย่างกับ กลางวันเลยสว่างมาก เห็นบอกตรงกลางนั้น เราเหมือนกับของสนามช้างอยู่ในเราเซอร์กิตเลยนะ <laughs> เห็นคุณจุฑามาศเขาบอกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่บก.ตู่และได้ขับแม็กเอามาฝากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอะไรอีกก็เดี๋ยวคอยติดตามชมดีแล้วกันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเย้